พร้อมกันละบอพร้อมกันละบอเกษตรกรไทยพร้อมกันละบอกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรทั่วประเทศในมื้อวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้เอิ้นกันออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮ็ดหน้าที่ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรนำเสนอนโยบายในการแก้ปัญหาและพัฒนาภาคการเกษตรในระดับพื้นที่และในระดับชาติ วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้พี่น้องเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ที่มีสัญชาติไทยอายุบ่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ในมือเลือกตั้งมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งอย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนบัตรเบิดอายุก็ใส่ได้เด้อจ้าหลักฐานอื่นทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเอิ้นกันออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรอยู่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้านเลือกได้หนึ่งเขตหนึ่งเบอร์เด้อจ้า อย่าลืมเด้อจ้า มื้อวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้เอิ้นกันออกมาเลือกตั้งเลือกคนเก่งคนแกร่งคนดีคนที่เสียสละมารับใส่พี่น้องชาวเกษตรกรตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงอยู่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้านหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเลือกหนึ่งเขตหนึ่งเบอร์เท่านั้นเลือกคนที่เฮาฮักกาคนที่เฮามักมารับใส่ชาวเกษตรกรเด้อจ้า
เกรียงไกรไทยอ่อนขอขันอาสา
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนสังเขตเลือกตั้งที่หนึ่งประกอบด้วยตำบลกุดดูตำบลบ้านทินตำบลบ้านข้อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูเขตหนึ่งอำเภอโนนสังที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้โปรดเลือกนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งใจถึงพึ่งได้เอิ้นง่ายใส่คล่องขอโอกาสเป็นผู้แทนของพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเข้าไปทำหน้าที่สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังของเฮา วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้โปรดเลือกนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังโปรดกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง คนตรงจริงจังจริงใจกล้าตัดสินใจพร้อมประสานการทำงานร่วมกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา โปรดเลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังโปรดกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
พวกเราคนจนคนรากหญ้ามารวมกลุ่มกัน
นายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจหัวใจพัฒนาหู้งานในพื้นที่คบง่ายใส่คล่องเอิ้นงวกไว้ใส่แลนหันขอโอกาสเข้าไปเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในตำแหน่งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังของเฮา มื้อวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้โปรดเลือกนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสัง จริงใจชัดเจนเน้นการทำงานใจถึงพึ่งได้ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนสังในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งตำบลกุดดูตำบลบ้านทินและตำบลบ้านข้อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูที่เคารพทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่มีรายชื่อของท่านตั้งแต่สองโมงเช้าฮอดบ่ายห้าโมงแลงโปรดเลือกนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังของเฮาให้ได้ อย่าลืมสิบเก้ามีนาเข้าคู่หากากบาทเลือกเบอร์หนึ่งนายเกรียงไกรไทยอ่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูประเภทผู้แทนเกษตรกรเขตหนึ่งอำเภอโนนสังโปรดกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้อง
เกรียงไกรไทยอ่อนขอขันอาสา
คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งของสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรทั่วประเทศกันแล้วนะคะ การเตรียมความพร้อมของเกษตรกรจะเป็นอย่างไร และพลังขับเคลื่อนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นแบบไหนล่ะคะคุณผู้ชมต้องตามจุ๋มไปเลยค่ะเชิญค่ะ การลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีเกษตรกรลงสมัครรับเลือกตั้งกันอย่างคึกคัก แต่ละคนขนพลังขนความสามารถ และที่สำคัญพกพาความมั่นใจกันมาเต็มกระเป๋า บอกได้เลยค่ะว่า ปีนี้เข้มข้นทั้งผู้สมัครหน้าใหม่ ไฟร้อนแรง หรือจะเป็นผู้สมัครหน้าเก่าที่มากประสบการณ์
คือสภาเกษตรกรก็คงจะเหมือนสภาผู้แทนราษฎรอย่างนี้ครับ คือเกษตรกรเราก็ต้องมีตัวแทนของเรา ตัวแทนของเราที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้แทนเราเพื่อจะเอาปัญหาของเราเข้าไปในสภาเกษตรกร สภาก็ขึ้นสู่สภาใหญ่เลยทีนี้ สิบเก้า มีนาอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปเลือกตัวแทนของเรานะครับ นั่นคือปากคือเสียงของเราหนึ่งเขตหนึ่งท่านหนึ่งเบอร์เท่านั้น เพื่อจะเป็นตัวแทนของเราเป็นปากเป็นเสียง
ซึ่งการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภท ผู้แทนเกษตรกรที่ผ่านมา มีผู้สมัครรับเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด คน โอ้โห ครบครันกันทุกเขตเลือกตั้งจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด เขต จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งกทม แบ่งเป็นชายมากถึง สองพันเจ็ดสิบห้า คน แบ่งเป็นหญิง สามร้อยยี่สิบสาม คน ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เปิดศักราชการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศ และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ พวกเราชาวเกษตรกรต้องชวนกันออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ลงคะแนนเลือกตั้งกันทุกคน ซึ่งเลือกได้หนึ่งเขตหนึ่งเบอร์ เพื่อเลือกตัวแทนเกษตรกรให้มาเป็นปากเป็นเสียง เป็นตัวแทนของพวกเราชาวเกษตรกร เพราะสภาเกษตรกรคือองค์กรของเกษตรกรเพื่อเกษตรกร
จะมีการเลือกตั้ง
เลือก
สภาเกษตรกร
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน
วันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับไปใช้สิทธิ์
หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเขต หนึ่งเสียง
อืม
อ่า นั่นคือผู้แทนของคุณค่ะ
ครับต้องไป
ไปกันนะคะ สิบเก้า
ครับ
มีนาคมนี้ค่ะ
ไปกันเยอะๆนะครับ
สมาชิกสภาเกษตรกรในความคิดของปิ่มเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแน่นอนที่สุดค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นตัวแทนของเกษตรกร เพื่อที่จะไปเป็นปากเป็นเสียง เป็นตัวแทนเกษตรกรที่มารับฟังปัญหาของเกษตรกร สิบเก้า มีนาคมนี้ที่จะถึงนี้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านที่คุณผู้ชมมีสิทธิ์อยู่และมีชื่ออยู่ อย่าลืมค่ะ หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเสียง สิบเก้า มีนาคมนี้ไปเลือกตั้งนะ
และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ พวกเราชาวเกษตรกรต้องชวนกันออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ลงคะแนนเลือกตั้งกันทุกคน ซึ่งเลือกได้หนึ่งเขตหนึ่งเบอร์ เพื่อเลือกตัวแทนเกษตรกรให้มาเป็นปากเป็นเสียง เป็นตัวแทนของพวกเราชาวเกษตรกร เพราะสภาเกษตรกรคือองค์กรของเกษตรกรเพื่อเกษตรกร อย่าลืมนะคะรวมพลังเกษตรกรไทยใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้านนะคะ